มีหมาม้าอยู่ดีที่สุด ไม่มีหมาม้าไม่ดี พวกเราเหงาแล้วพวกเราเสียใจแล้วรู้สึกเศร้าที่สุด
มาดู TikTok มันจานมันมาลงให้ว่อนไปหมดเลยเออ
มาต้องแยกนะไหนของจริงไหนของปลอม มาถึงจานอะไร
จานกระโบจานกระโบ
แล้วเรารู้สึกไง
ภูมิใจ
ผลสุดท้ายไม่มี ผลสุดท้ายไม่มี
bowkanyarat เย้ ฮายสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง bowkanyarat อันนี้จงใจป่ะพี่
ภูมิใจ
ทำไม วันนี้นะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง bowkanyarat นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะไม่มีแขกรับเชิญน้อย เพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เขามีงานแล้วแล้วเรามาดูว่าในระหว่างที่เราอัดเนี่ยแขกรับเชิญของเราเนี่ยจะกลับมาทันไหม ถ้าไม่ทันก็คือวันนี้ไม่มีแขกรับเชิญ แต่ว่าในวันนี้ก็คือเรามีแม่ของเราที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล เสียงเป็นยังไงไม่ร่าเริงเหรอ เสียงเป็นยังไงนะ
เติมเสร็จหรือยัง เติมเสร็จหรือยัง
เอ้ย แต่วันนี้ต้องขออภัยคือหน้าโบไปทำเลเซอร์มานะคะ เป็น pico คือหน้าจะแบบแดงๆแต่ถ้าเกิดลุงน้อยไปทำนะรูปคนหายหมดเลย
นี่ก็ฉีดมา
อันนี้เพิ่งทำรอบแรก เหมือนเอาไฟมาลนหน้าลุงน้อยเจ็บมากเลยแต่เจ็บแต่แบบทนได้นะทุกคน
ใช้นี่ป่ะ
ขายเลยนะ
เพื่อนใช้ตัวเนี้ย
ไม่ทำไม่ได้อ่ะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าหมูกรอบพันแซลมอน ซึ่งวันนี้เราก็ต้องรอแม่ของเรามาทำหมูกรอบหมูกรอบมีแค่นี้ปะ ทำไมพริกมันเข้าคอ
อยู่ข้างหลัง
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราให้แม่ของเราไปทำหมูกรอบ ส่วนเราอ่ะจะมีหน้าที่ทำแซลมอนแล้วก็ทำยำ โอเคไหม
อันนี้ไปทอดใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไปทำหมูกรอบ
เจ้าแม่หมู
หมูกรอบเรียง
เจ้าแม่หมูกรอบ
น้ำตรงกลางจบ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ
อยากกินกระเพาะปลาน้ำเขียวอ่ะ
มาเช้าสูตรที เอาเอากระเพาะปลาไปอุ่นให้ แล้วกลัวไม่เหนียว ใส่แป้งเพิ่ม แต่ไม่ได้ปรุงรสเพิ่มนะ ใส่แป้งเพิ่ม ก็จืดสนิทเลย สุธีเป็นคนชอบกินแบบค่อนข้างที่จะรสชาติแบบกำลังเออกำลังพอดีเพราะเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเป็นโรคเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้หน้าตาเดี๋ยวไปเอาใน ไอ จี Story โบได้เลยนะ หลังจากที่เราหายจากการปวดหัวแล้ว
ยังไม่หาย
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้มันมันมันยังตึ๊บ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 อยู่แถวเนี้ยแต่
พักไหมล่ะวันเนี้ย
มาขนาดนี้เราจะให้พัก
ไม่โบถามไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรทำได้
โอเคอ่ะรู้สึกยังไงอ่ะวันนี้เมื่อเราได้กลับมาใช้ชีวิตการทำงานอีกรอบหนึ่ง
มันเหมือนจะไม่ได้กลับมา มันเหมือนจะไม่ได้กลับมา
เอาแล้ว
ไม่ได้จริงๆหรอมะ
โบไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องไม่ดีมันต้องเอาออกไป
เดี๋ยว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 
ไม่ได้อันนี้เพื่อนๆอันนี้ไม่ได้เป็นไอ้นี่นะไม่ใช่คือ
ไม่มีถาม
เรื่องที่มันไม่ดีอ่ะมันมันต้องตบแล้วโยนออกนะไม่งั้นมันไม่ได้แม่
ไม่
นี่ช่วยนะเนี่ย
มาก็รอโทรศัพท์ เออมาเป็นไงมั่งไม่มีใครโทรหาสักคนหนึ่ง
โบทักไปถามในไลน์แล้ว
ไลน์ใคร
ไปสุธีไปสุธี
มึงก็มีแต่สุธีแหละ
แม่วันๆน่ะโบรู้ว่าหมาม้าหายแล้วเพราะว่าสุธีอ่ะเมื่อวานเป็นคนไปรับหมาม้าออกจากโรงพยาบาลเพราะโบติดไปทำไปทำหน้า
ใช่ เมื่อวานหมอก็ถาม
ถามว่า
จะอยู่หรือจะไปจะอยู่หรือจะไป
อันนี้ไม่ใช่แบบการแบบมานั่งตบแม่เลยแต่มันไม่ควรพูดอะไรที่ไม่ควรพูดเราต้องเราต้องโยนออกไม่งั้นไม่ได้นะ
เขาถาม เขา ความหมายของเขาก็คือจะจะกลับบ้านเลยจะอยู่
ก็ต้องพูดว่าจะกลับบ้านหรือจะนอนโรงพยาบาล
เขาบอกว่าจะอยู่หรือจะไปก็แล้วแต่หมด
แม่สอนด้วยได้ปะสอนเพื่อนๆเรื่องวิธีทำหมูกรอบเนี่ย
ก็ดูเอาเองดิ
ผีป่ะ
แม่เราเพิ่งฟื้นนะทุกคนออกจากโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแกพูดผิดพลาดประการใดแกไม่ผิดนะคะเพราะว่าแกอาจจะมึนๆด้วยฤทธิ์ยาแกไม่ใช่คนแบบนี้จริงๆ
ก็เมื่อกี้นอนอยู่ในห้องอ่ะมานอนอยู่ ในห้องอ่ะมันเงียบใช่ป่ะแล้วมีคนมาเรียกไปไหม
หลับอยู่เหรอ
เคิมเคิมกินยาอยู่ไง มันเลยรีบหันมาแบบเหมือนเด็กเหมือนเป็นกุมารอ่ะเฮ้ยนี่เรื่องจริงนะ
เฮ้ยหายไปไหนวะ
ม้าตลก
เขาเขาถามมาว่าไปไหม
ไม่อย่ามาพูดเล่นบ้านเราไม่ได้เลี้ยงกุมาร
ไม่เสียงเด็กไง
แล้วแม่มาพูดกุมารได้ไงอย่ามาพูดเล่น
ก็ก็เอาไม่ใช่ก็ได้แต่มีแววมาไงแบบไปไหมเขาคงชวนมาไปแหละ
ไปไหนไปไหนเอาเขาชวนไปไหนลองพูด ลองพูดเขาชวนไปไหน
ไม่รู้ชวนไปไหน
เอา
ไปไหนแล้วอยากไปเหรอ
ไม่รู้
ไม่ตอบ มาม่าทำดีๆมาม่าแค่ปวดหัวคือแบบแม่ของเราอะเราต้องประคบประหงมดูแลเขาให้ดีที่สุดจริงๆอะคือไปนอนเฝ้ามาสองคืนไม่พอใจอีกกลับมาแม่ก็
โอ้มาทวงบุญคุณน่ะพาบอกไม่เฝ้าอ่ะมาก็ไม่นอน
อืม
เพราะว่ามันกลัว
นี่ก็คือเหมือนเดิมนะคะการยำของเรานะคะเดี๋ยววันนี้ พอนั่งระหว่างนั่งรอหมูกรอบเนี่ยเดี๋ยวโบนั่งคิดเมนูให้เลยว่าเพื่อนๆจะสามารถเอาน้ำปลาร้าคุณโบไปทำอะไรได้บ้างรู้ป่ะน้ำตาลอะ
โอ้ หิวมา
หนึ่งกระปุกอะตอนหนึ่งถ้วยยำของเรานะ
เออโบเวลาโบทำอะไรโบกะนะถ้าไม่พอแล้วโบค่อยเติมไม่ใช่โบใส่ทีเดียว
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นต่อหน้าสุธีนะเดี๋ยวไม่ให้ใส่อะไรเลยนะมันไม่มีอะไรเลยทุกคนเข้าใจป่ะการทำยำอะ
ไม่
มีแค่สามอย่างน้ำตาลมะนาวน้ำปลาร้าคุณโบจบหามารถหาซื้อได้แล้วที่ Shopee LINE MyShop หรือ TikTok Shop ใครที่เคยซื้อไปมาคอมเมนต์บอกหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
เห็นไหม
หนึ่งขวดต่อหนึ่งเมนู
โอ้โห
เนี่ยทุกคนดูดิคนทำอาหารไม่เป็นก็ทำได้ดูดิแค่เนี้ยจบแล้ว
เสร็จแล้ว
ชิม
เสร็จแล้วค่ะ
ชิมก่อน
กินเลยกินเลย
ในวันนี้นะคะเรากลับมาฟอร์มทีมกันอีกรอบ <coughs> ซึ่งทีมของเราในวันนี้ก็คือครบพร้อมหน้าพร้อมตาเลย โดยที่ไม่มีแขกรับเชิญดูว่าพวกเราจะยังเหมือนเดิมกันหรือเปล่าหรือว่าอันนี้อาจจะเป็นช่องกินที่มีคนเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ว่าได้
เหมือนเดิม กินเก่งด้วยช่องเรา
ใช่แล้วมีคนเยอะที่สุดถึงสามคนด้วยกันในการกินอยู่ช่องเดียว แต่กินไม่เคยหมดเลย วันนี้เราจะมาทำให้สถิตินั้นหายไป
แล้วรู้ แล้วรู้สึกยังไงเมื่อเมื่อวานขาดมาไปคนหนึ่ง
มันก็ดีไปอย่างต่างคนต่าง
มาไม่ดี มีมามีมาม้าอยู่ดีที่สุด ไม่มีมาม้าไม่ดี พวกเราเหงา แล้วพวกเราเสียใจ แล้วรู้สึกเศร้าที่สุด
โบจากใจ
จากใจ
ต่างคนต่างทำหันหลังชนกัน
ใช่ จากใจ
จะ
แล้วออกมาแล้วเป็นไง
ของลูกของ
จะใส่อะไรก็ใส่
ก็เหมือนน้ำล้างกระทะ แล้วโบงงว่าทำไมสูตรถึงเป็นหัวหน้าเชฟโบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเมื่อวานอะ
เออแล้วใครให้เขาทำอ่ะ
เออเขาอยู่
เมื่อวาน
อยาก
ไม่ได้
ประมาณสิบสามจุดสามอ่ะเดี๋ยวโบให้ดูนะ
ดูเบื้องหลังอ่ะ ยี่สิบ
เออวันที่ยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูอ่ะเดี๋ยวโบอัดหน้าจอให้เพื่อนๆดูไปด้วยว่า เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นในเมื่อวานที่แม่ไม่อยู่ เนี่ยท่าเดียวของสุธีคือ
เออหัว
ไม่จับหัว
คือหัวโบเนี่ยจะมีอะไรยุ่งยิ่งอยู่ขับรถกันเหมือนกันมันก็ขยำอยู่อย่างนั้นนะ มาว่ามึงไม่รำคาญเหรอตลอดเส้นทางการเดินทางอ่ะกูถามจริงและไอ้นี่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์มึงก็นวดไปดิครับ
หลกเหมือนกะโหลกเลย เหมือนกะโหลกเลยแต่เขานวดอย่างเงี้ยแม่
เออ
แล้วไม่นวดสบายนะนวดอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ทุกท่านดูนะคะ ใครเอาไปทำได้นะ
ไปแล้ว
นะเขาคงไม่ทำหรอก
ดูค่ะ
กูคงไม่รู้เป็นอะไร
โอ้ย
ดูค่ะ ทุกท่าน everybody เบิง
เอ อ
เหมือนขี้โคลนอะมาอยากรู้ว่าเอาดีๆมาเป็นห่วงนะเมื่อวานอะ
อือหือ
อะไร
อือหือโอ้ยฮึ
อือหือ
อือหือ กินคู่กันนะโคตรของโคตรอร่อยสาบานยิ่งน้ำโคตรอร่อย มันจะมีความมันของหมูผสมกับความมันของแซลมอน
เชื่อไหมว่าหมดวันเนี้ย
อร่อยมาก น้ำปลาร้าอร่อยมากขึ้นมางานกันเหรอเฮ้ย
ฮะ
จะหมดแล้วเนี่ยกินไหม
มา
มาแม่เปิดเปิดตัวหน่อย
ต้อนรับค่ะมา
เปิดตัวดูดีอลังหน่อยสิ
โทษนะครับมา
ที่ถามจริงเมื่อวานมาไม่อยู่เป็นไงเงียบไหม
เงียบมา
มันดีไหมอะ
ดีนะครับดีนะครับดีนะครับ ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีเนาะ
มาเหมือนเพื่อนเวลาที่ไม่ไปโรงเรียนอ่ะแล้วชอบไปเช็คก็แบบเพื่อนสนุกกันมากกว่าเวลาไม่มีครูอ่ะวันนั้นมามากลับมาจากต่างจังหวัดงานศพ
ถือกระเป๋าพลุงพลังบอกให้เข้ามาดูครัว
คนย้ำ
บอกว่าวันหลังไหมมันมืดแล้ว
แม่ดู เขาว่าจัดครัวใหม่หมดเลย แล้ววันนั้นแม่กลับมาจากจากงานศพไม่ได้นอนเลยที่ทำให้แกเข้าโรงพยาบาลอ่ะลงจากแท็กซี่กับลุงน้อยสองคนสุธีเดินไป
ขอน้ำ
อันนี้จะมาสวัสดีครับมาเข้าไปดูในครัวเลยครับมาเข้าไปดูแล้วมาเดินถืออะไรของแกไม่รู้แล้วแกบอกว่าอะไรวะโอ้ไม่ไปแล้วสุธี กลับแล้ว แล้วม้าไม่อยู่มาคิดถึงสุธีไหม
คือคนเราอะนะมาจะบอกอะไรให้นะเคยอยู่กันแบบครบอะแล้วถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยมันจะรู้สึกว้าเหว
ตอนว้าเหวหน้าเป็นยังไง
บ้านจะเงียบเลยบาสบอกมาไม่อยู่บ้านจะเงียบ
อร่อยมาก
อืม
เจ็บฟัน
ฟันระวังฟัน
เออดูที่กินไม่ได้ด้วยว่ะดูที่ชอบกินแซลมอนป่ะ
กินน้ำมันก็ปวด
เหรอ
ทำไมอ่ะ
แต่กินได้กินได้แต่ปวด
ลุงน้อยปวดฟันไหมคะ
ไม่มีฟันให้ปวด
อร่อยใครทำหมูกรอบฮะ สุดยอดฮะ
น้อยจะไม่เห็นน้องบอกน้องเป็นคนทำหมูกรอบ
อ๋อก็ใช่อย่างน้อยยืนเฝ้าอยู่
เรามาคิดถึงเหตุการณ์ในการอัดคลิปไหม
คิดดิจะทำยังไงกันน้องมันจะเละเทะไหม
น้ำยำอร่อย
มากปลาร้าคุณโบนะครับหาซื้อได้นะครับ
อืมสุดจริงๆว่ะ
อืม
ทั้ง TikTok Shop ไลน์ My Shop แล้วก็ Shopee Shop นะครับ
ไอ้น้ำราดโคตรอร่อยอ่ะอร่อยแบบมากๆอ่ะ
อะไรน้ำยำเหรอ
อืมไม่สามารถกินทีเดียวได้นะฟันแตก
อร่อย เสื้อ
เห็นปะ
แซลมอนสดก็อร่อยนะกับน้ำยำอ่ะ
เมื่อวานเล่าอะไรให้ทุกทีฟัง
เล่าอะไรฮะมา
พูดได้ใช่ไหมล่ะ
พูดได้ฮะมา
ดีไม่ดี
เรื่องอะไรอ่ะ
อ่ะ
ไปแล้ว
มันมีเคสอยู่เคสหนึ่งอะใช่ป่ะสุธี
อ๋อได้ข่าว
เออคือมีผู้หญิงคนหนึ่งอะพาแม่ไปหาหมอแล้วตอนนี้หมอผู้หญิงอะคนเนี้ยพอไปถึงเขาก็รักษาแล้วแบบคุณ
เอาเนี่ย อืม
เขา
ยายอะไรนะเขาบอก
เขาพูดตรงไป
พูดตรงไปแบบว่ายังไงก็ตายแน่นอนเตรียมตัวเลย
แบบ
อุ้ยจริงเหรอ
<laughs> เขาบอกรักษาไม่ได้น้ำท่วมปอดท่วมอะไรไปหมดแล้วลูกก็ต้องทำใจนะคุณยายสั่งเสียได้เลย
มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลย
ไม่
<laughs> เครียดอะ
ไม่เล่าให้ฟังไงเราไม่ควรพูดทำร้ายน้ำใจไง
ให้กำลังใจก่อน
เออ
แต่จริงๆนะคนเรามันอยู่ได้ด้วยกำลังใจนะ
เรื่องจิตใจอ่ะ
อ้าว
อาจจะนานกว่านั้นอีก
มีผล
อันนี้เล่าถึงแปะแปะพอรู้ว่าตัวเองอะ
แปลกคือพ่อโบนะทุกคน
ตอนแรกก็ไปแบบก็ออกมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆแล้วทีนี้หมอโทร
โบรู้แล้วทำไมเงียบ
หมอโทรมา
คือเราพวกเราอะชอบกินเว้ยแล้วแกชอบเล่าเพราะแกไม่ค่อยกิน
ใช่
แล้วพอแกไม่อยู่อะพวกเราก็มีแต่คนกินไงไม่มีคนเล่า
แล้วแล้ว แล้วมีตัวแปะแล้วก็คือคุยกันอีกห้องนึงอะแล้วแปะนอนอีกห้องนึง
แกอยากจะเล่าจริงๆนะ
อยากหันมา
โอเคแม่
คือแปะนอนอีกห้องนึงแล้วตัวแปะอีกห้องนึงแล้วเขาก็ซุบซิบกันไงว่าหมอโทรมาบอกว่าอาแปะจะเป็นมะเร็งที่ตับแต่แล้วแกได้แกแอบได้ยินจากดีๆอ่ะร้องไห้แบบจะเป็นไปบอกว่ากูไม่น่าเป็นแล้วลูกกูจะอยู่กับใครเขาพูดงี้นะตัวแปะว่ามึงอย่ามึงอย่าคิดอย่างนี้มันคงไม่ได้หนักหนาอะไรเพราะเราช่วยกันรักษาเขาบอกแกบอกยังไงเป็นมะเร็งก็ตายเขาพูดอย่างนี้พอพูดได้สักพักหนึ่งอ่ะเขาน็อกเลยนะแค่เขาได้ยินอ่ะ
คนป่วยควรจะให้กำลังใจกัน
ใช่เราต้องให้กำลังใจกัน
แต่โบจำหน้าพ่อตัวเองไม่ได้เลยหรือวะอย่างบีบีอย่างเงี้ยอายุเท่าบีบีอย่างเงี้ยโบจำถ้าบีโตขึ้นบีบีก็จำตอนตัวเองตอนเนี้ยไม่ได้ทำไมความทรงจำมันหายไปได้วะ
อ่า
ตอนเป็นเด็กมันยังไม่คิดอะไรมันยังกำลังจัง
ไม่รู้เรื่อง
ลุงน้อยจำตัวเองได้ตอนเด็กที่สุดอายุเท่าไหร่
สองเดือนสองเดือน
คนนี้คุยด้วยไม่ได้แล้วมะเธอจำตัวเองได้ได้ตอนเด็กสุดอายุเท่าไหร่
แปดวัน
ประมาณหกเจ็ดขวบ
อืมประมาณเนี้ย
ก็จะจำได้ลางๆแหละ
โบจำได้ตอนอนุบาลสามแม่ก็จะไปส่งจูงมือเข้าไปอ่ะแล้วก็ออกแล้วก็โอ้โหร้องไห้แบบจะเป็นจะตายตอนนั้นอะแล้วคุณครูชอบหลอกว่าถ้าไม่เงียบจะไม่ได้กลับบ้านนะ
แต่พออยู่แล้วสนุก
ไม่สนุกปิดบ้าน
มันยังเล็กๆอยู่ไงตอนนั้น
ยังไม่รู้ไงว่าแบบผู้ชายคืออะไรไง
อืมใช่เพราะไม่มีพ่ออืมใช่เพราะไม่มีพ่อ
กลับมากลับมามาตอนเด็กนี่เล่นอะไรการละเล่นอะ
มาเก็บ
มาเก็บ นี
ใช้หิน่ ใช้หินได้ไหมฮะ
ลูกแก้วก็มีแล้วก็ไอเนี้ยยิงอย่างเงี้ยเคยเล่นไหม
ลูกแก้วไง
เออ
ลูกแก้ว
เอาลูกแก้วยิงอ่ะให้มันโดนกันอ่ะเป๊ก
โอ้โหยาง
หนังยางนี่เส้นใหญ่ถึงนี่เลย
เออใครจะได้เก่งอ่ะ
โอ้ใครเล่นเก่งเป่ากบเออ
เส้นจากนี่ถึงเนี่ยนะ
เอาเออมา
ก็เขาคล้องไงเขาคล้องมาถึงนี่แล้วถ้าใครได้เยอะอ่ะ
ก็บอกเส้นถึงนี่ก็งงว่าเส้นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาต้นกล้วย
สุธีอวดหมาหน่อยตอนเด็กเธอเล่นอะไรบ้าง
เล่นลูกข่าง
โบก็เล่นลูกข่าง
ลูกข่างที่โรงงานเราทำ
เธอเล่นเป็นเหรอ
เล่นดิ
ไอที่ไปเคลี้ยงอะนะไอ
เออ
เอ้ยบ้านเรา
ที่เป็นเดยเหล็กนะ
บ้านเราผลิตโรงงานเป็นโรงงานผลิตลูกข่างค่ะ
บ้านเราทำ โรงงานผลิตลูกข่างค่ะแบบไหน
แบบที่มันมันมัดเป็นลูกเล็กๆแล้วเคลี้ยงเคลี้ยงใส่
อันนั้นพลาสติก
ในวงอ่ะใช่
เอออันนี้มันเป็นไม้บ้านเราทำทุกอย่างนะทำเขียงทำไม้ที่กอง
ใช่ เคยใช้เปล่า
ทำทุกอย่างเลยทำไม้กระทา
อยากย้อนเวลาไหม
ไม่อยาก ไม่ต้องย้อนเราย้อนไปข้างหน้าเหอะ
ย้อนไปข้างหน้าเจอเอเลี่ยนนะมะ
มารู้ป่าวว่าเรากำลังจะเจอแบบเอเลี่ยนจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเรานะ
มาดู ติ๊กต็อก มันจานมันมาลงให้ว่อนไปหมดเลยเออ
มาต้องแยกนะอันไหนของจริงอันไหนของปลอม
ตอนเด็กอะที่พี่สาวเราบอกว่าเจอจานอ่ะก็คือจานบิน ยู เอฟ โอ ที่เขาบอกกันอ่ะตอนเล่นกระโดดเชือกอ่ะพี่เราบอกว่าเคยเจอแต่ตอนเด็กเรานึกว่าเป็นจานแบบเนี้ย
การใส่ข้าว
จานใส่ข้าวแบบบินแบบ
เราก็เคยเล่นนะแต่ก่อนอะ
บนฟ้า
หมาแถอย่างนี้เลยไปโดนหมาร้องเองเองเอง
แต่ที่พี่ผมนึกนึกถึงอ่ะคือจาน ยู เอฟ โอ
เขาพูดว่าอะไร
นั่นแหละ
มาถึงจานอะไร
จานกระโบจานกระโบ
เฮ้ยมันจะใช้น้ำมันอะไรวะ
น่าใช้น้ำมันงา
ไม่เขาจะใช้เครื่องปั่นอะไรวะ
น่าจะเครื่องปั่นฮิตาชิ
ไม่แต่ว่าโบเชื่อว่ามันมีคนเคยเห็นจริงๆเพราะมันมีภาพในฝาผนังถ้ำ
แต่ตัวเขาเหมือนอีทีนะ
ก็ อี ที ก็คือต่างดาวนั่นแหละ
นะเอาจริงเหรอ
นั่นแหละ
บอกว่าตัวเขาหน้าเขาก็เป็นที่มันเป็นอย่างเงี้ยเขามาอยู่โลกเราว่าเขาเดินทางข้ามเวลามาอาจมาถ้าเขาเดินทางข้ามเวลามาได้ขนาดนั้นเขาต้องเก่งมากอะนะ
อืมเขาอยู่ประเทศไหนมา
มันอยู่ไกลไหม
อยู่โลกข้างนอกนู้นเลยนะไม่ได้อยู่ในเจ็ดดาว
แล้วเขากินอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาก็เหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งอะมะยังไงมันก็มีอยู่แล้วแต่มันน่าทึ่งนะเว้ยถ้ามีจริงๆอะเอ้ยมันมีอยู่แล้วแหละ
โอ้โหถ้ามีแล้วเราจะอยู่กันได้ไหมถ้าเขามาครองบ้านประเทศเราอ่ะ
โบว่าเขาก็น่าจะครองสำเร็จนะ
เอา
เพราะว่าเขามาถึงหรือหรือเขาแค่เก่งในการเดินทางแต่ไม่เก่งสงครามวะ
ทำ
ไม่เก่งไม่เก่ง อาวุธไม่มี
มาตั้งไกลโดนจับหมดเลยอะ
เออเขาจะพูดภาษาไหน
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ตอนนี้จ้ารัฐจับไป
เขา Area สิบห้าป่ะ
ห้าสิบเอ็ด
เออ
อ๋อกำลังสอบอยู่
เรียนสลับกัน
มันกลับกัน Area ห้าสิบเอ็ดไงตรง area นั้นอ่ะเขาเจอมนุษย์ต่างดาวเยอะมากแล้วมันเป็นฐานที่เอาไว้สำรวจแบบเป็นฐานวิจัยมนุษย์ต่างดาวโดยเฉพาะเลย
อืม
คืออะไร
นั่นแหละ
น้ำม้าคุยอะไรกับสุธีเรื่องโบในรถ
อ๋อเอาเขาชมมา มากกว่าสุธีจะทิ้งโบไง
อ๋อ
ไม่ทิ้ง
แบบรำคาญงอนบ่อยๆอย่างเงี้ยวันนึงงอนกี่รอบบอกโบมันเป็นเด็กที่แบบขาดความอบอุ่น
ไม่ไปอยู่แล้วมา
จริงเหรอพูดอย่างเงี้ย
โบน่ารัก
กลัวรำคาญไงวันหนึ่ง
สุธีพูดแล้วโบไม่รู้สึกว่าสุธีเป็นแฟนเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่โบ <laughs> รู้ป่ะวันวาเลนไทน์อ่ะรู้ป่ะสุธีซื้อ
จ้ะ ตุ้มหู
ต่างหูให้โบ
อ่า
วางอยู่หน้าบ้านส่งไปรษณีย์มาแล้วโบเปิดอ่าน
ไม่เปิดทำไม
ธีรพัฒน์แล้วมันเขียนว่าจิวเวลรี่ว่าแบบ ของโบแน่นอนเลยเขาก็เลยให้วันวันนั้นอะวันที่สิบสอง
แล้ว
อืม
แต่มันยังไม่ถึงวันวาเลนไทน์นะ
อืม
ตอนแรกคือจะให้วันวาเลนไทน์
ไอเราก็นึกว่าก๊อกแรกก๊อกแรกให้ไปก่อนให้ตายใจไปก่อนแล้ววันที่สิบสี่เตรียมเลยตั้งแต่เช้าเลยสุธีโทรมาตอนโบกำลังถ่ายเสื้อผ้าสุธีบอกว่าเธอเดี๋ยววันนี้เราจะมีไปนัดเอ่อเจอลุงที่เขาใหญ่ที่เธอที่เราที่เราเคยเล่าให้เธอฟังอะ
กับลุง อืม
อ่า
ที่เซ็นทรัลพระรามสองแล้วโบก็เลยบอกลุงน้อยสุธีมัน บ้าปะวะอยู่ดิเรื่องที่สุธีพูดคือมันไม่เชื่อมโยงกันเลยทำไมลุงก็ถึงมาจากเขาใหญ่เพื่อที่มาปรึกษาการตลาดโบก็แบบว่าสุธีมันจะทำอะไรวะลุง
ไม่
เอ
น้อยอัดคลิปไว้ด้วยนะแล้วโบก็เล่าเรื่องนี้ให้แจฟังแล้วแล้วแจก็บอกเขาต้องมีอะไรแน่เลยแล้วโบก็เลยบอกว่ามึงรู้ป่ะเรื่องที่กูเซอร์ไพรส์คือเขาไม่ได้หลอกมันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริง
๋
คือที่เขาเล่ามาไม่มีอะไรโกหกเลยมะ
เราก็ไม่เคยโกหกเธอไง
อ๋อ
แม้แต่เซอร์ไพรส์ไม่มีเลยมามาแล้วบอกว่าอะไรป่ะนี่ไงเดี๋ยวเราพาไปนวดคือบอกว่าหมดเลยว่าเขาจะทำอะไรให้โบมันเลยไม่เซอร์ไพรส์ไง
บ้านเนี้ยสุธีต้องรู้นะชอบเซอร์ไพรส์
ครับ
จบเลย
อ๋อ
ไม่มีอะไรให้แล้วดอกไม้สักสักดอกหนึ่งไม่มีเลย
โบอย่าไปพูดเขาว่ามากนะเขาว่ามากนะ
พูดอะไรอะ โบขับมาคู่กับมาค่ามาเออก็น่ารักเขาเป็นคนอย่างนี้ เขาเป็นคนอย่างนี้เลย
อย่างนี้คืออะไร
ไม่ลงแต่ไม่ขึ้น ตรงๆเป็นคนซื่อสัตย์ด้วยลุงน้อยดูอยู่ดีเป็นตัวอย่างนะ
ทำไม
ลุงน้อยเจ้าชู้ไง สมัยตอนวัยรุ่นเจ้าชู้
เจ้าชู้
โบไม่ชอบคนอย่างนี้เลยนะ
เจ้าชู้มาก
เจ้าชู้รู้สึกไง
ภูมิใจ
ไม่รู้สึกไงอ่ะสมมติว่าคุยกับผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วไปคุยกับอีกคนหนึ่งรู้สึกมันมันรู้สึกรักไหมหรือว่ารู้สึกแค่คุยไปอย่างนั้น
ต้องไปเรื่อยๆภูมิใจว่าโอ้โห คนนี้ก็ชอบเราคนนี้ก็ชอบเรา
อ๋อ
ผลสุดท้ายไม่มีผลสุดท้ายไม่มี
แล้วเราไม่รู้สึกแบบรักใครจริงๆหรอแบบว่ารู้สึกว่าใช่เลยว่ะแล้วเราอยากหยุดอย่างเงี้ยรู้สึกปะ
มันไม่มันกำลังคะนองไง
แสดงว่าลุงน้อยไม่เจอคนที่ใช่นะบอกว่า
ไม่ไม่เจอ
เออ
คนที่ล็อกเราได้ไม่มี
ตำรวจเนี่ย
ที่เอาหัวใจนกน้อยไปที่เอาหัวใจนกน้อยไปไม่มีเลย
จะอ้วกว่ะลุงน้อย
โอ้ ย
เรื่องเยอะถึงได้แห้วอยู่ทุกวันนี้ไง
ลุงอ่ะเอาอยากรู้จริงๆนะรวมถึงคนที่นอกใจรวมถึงคนที่ไปคบซ้อนด้วยอยากรู้ว่าเยอะขนาดไหน
สามสี่คนเองมันก็ไม่ได้เยอะนะ
โอ้โห
มันก็ไปเรื่อยๆนะ
แต่พร้อมกันถูกไหม
พร้อมกัน
โอ้โหอันนั้นเยอะ
ไปนั่งดูหนังอ่ะก้อนหินขว้างหลังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็นั่งอยู่อีกคนนึงอ่ะ
โอ้โห
อ๋อแล้วอีกคนนึงมาเจอ
เออ
อ่ะแล้วอีกคนนึงทำไงอ่ะ
บอกโอ้ยช่างมันเถอะ
โอ้โห
พูดอย่างนี้เลยนะ
งั้นมึงขอดูหน่อยถ้าไม่มีรอย แต่เอาจริงนะเบยบอกว่าความรักอะตอนตอนเด็กอะตอนตอนโตโคตรไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ไม่เหมือน
คือตอนเด็กเราแค่ถูกใจหน้าตากันนะแต่พอโตขึ้นมา
โอ้โหมันหลงเลยเนาะเห็น ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยมัน
เออมัน
มันหลับตามันมันอยู่ไม่ได้นะ
มันแค่หน้าตาจริงๆ
อืม
มันหน้าตานะมันต้องไปหาต้องไปมองหน้าต่างแล้วกลับอะ
นะ พอคบจริงๆมันไม่ใช่เนาะมาเนาะ
ไม่ใช่
มันมีอะไรมากกว่านั้นแบบเยอะเลยเนาะสาหร่ายติดปากดิสาหร่ายติดปาก
โอ้โหอย่าเพิ่งพูดแต่มึงกินก่อน
เอาไอติมไหมฮะ
ไม่เอาติมไม่อร่อย
แต่หมูกรอบคือโคตรอร่อยอ่ะ
มันไม่เหมือนกับพ่อปลาตัวทีเมื่อวานหรอก
คนนี้เป็นคนปรุงนะมา
อุ้ย
เออ
น่า
ไอโบเป็นคนปรุง
เฮ้ยอยู่ฝั่งใครเนี่ย
อ้าว
อันนี้เป็นคนเททิ้ง
บางคนปรุงกับเธอเอาน้ำออกไปแล้วเธอก็ไปเอาน้ำอื่นมาใส่
ไม่ ตอนแรกมันมันหวานมากนะผมก็เลยตัด
มันไม่เค็ม
ตัดซุปออกแล้วคือเติมน้ำเปล่าเข้าไป เราตักออกเพื่อให้มันเจือจางลงไง แต่คำทำไม่ไม่เค็มมากเผื่อปรุงอะเผื่อปรุงอะ
คือไม่คิดว่าจะกินในหม้อคิดว่าเราต้องเอามาปรุงอะ
ของม้านี่น้ำแดงเลยแดงแบบสวยสวยเลยอ่ะ
ใส่เฮลซ์บลูบอยนะมา
ไม่ใช่ใส่ใจลงไปดิ
อ๋อโอเค
ทำไมต้องใส่ใจแต่มันก็มีบอกนะสูตรอ่ะ
เข้าใจได้เลย
แต่ไม่เปิดไง
ไม่เปิดเลย
ก็เน้นว่ามีอะไรอยู่ตรงหน้าอะไรใส่ก่อนพอ
มันนั้นไม่เปิดเลย
ใคร
ก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าเมนูเราจะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆ
แต่ต้องมาอยู่นะไม่ได้เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อวานอีกไม่ไหวอ่ะกินไม่ได้เลยอ่ะ
ตามนั้นให้หม่าม้าปิดคลิปหน่อยเพราะว่าวันนี้หม่าม้ามารับเชิญ
ค่ะก็วันนี้ก็สนุกสนานอร่อยไปอีกแบบหนึ่งหมูพันอ้อยเอ้ย หมูพันเบคอน
แซลมอน
อ้อยแซลมอนคาร์บอนพันคาร์บอนพัน
พันหมูกรอบ
หมูกรอบ
คาร์บอนพันหมูกรอบ
อ่าวันนี้ก็อร่อยนะน้ำอร่อยนะ
อร่อย
น้ำปลาร้าคุณโบใส่ขวดเดียวจบเลยไม่ต้องใส่อะไรเยอะใครสนใจก็ไปสั่งกันได้ในแอปส้มแอปแอปเหลืองแอปขาวไปสั่งได้
พี่ TikTok Shop Lazada ไอ้ TikTok Shop Shopee
TikTok Shop Lazada
Shopee เมื่อเหมือนกันละ
TikTok Shop Shopee มา LINE My Shop
ใช่
อ่ะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเร็วๆนี้เพลงมาแน่นอนนะคะเพิ่งติดต่อนะทำเพลงไปอีกรอบหนึ่ง
เพลงอะไร
เพลงเนี่ยมาต้องร้องแรปโยลงน้อยอ่ะเอ่อจีสติงกูยังใส่แบนดิวศิลปินตัวจริงก็ไม่ได้วัดกันที่ยอดวิวอย่างเงี้ยพวกกูกลายเป็นตำนานมาก่อนทำเพลงไง
โบ ไม่เอา
มันต้องได้มวย
ไม่
เรามาถึงขนาดนี้แล้ว
ไม่เอาอ่ะอายเขา
กูไม่เมากูยังไม่กลับ
ไม่มาร้องเพลงอื่น
ถ้ากูจะกลับกูกลับห้องกูเองเงี้ย มาเคยลองไว้อ่ะเอาขอคลิปนั้นหน่อยได้ไหม
ตึงโป๊ะตึงตึงตึง
กูยังไม่มากูยังไม่กลับ
อะไร
ถ้ากูจะกลับกูกลับกู
โอ้นี่แรปเหรอ
อะไรอ่ะ
เป็นแล้วเนาะ
กูยังไม่เมากูยังไม่
อะไร เพลงอะไร
ถ้ากูจะกลับกูกลับกูเอง
เป็นไร
เอามาจากไหน
กูดังจะตายพี่น้อยไม่ได้ดูเหรอ
กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมาแล้วกูกลับกูเอง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ